อันนี้ผมกะรีวิวหรือว่าอัปเดตให้ชมคร่าวๆนะครับ สำหรับคนที่บอกว่านะครับ ทำงานเมืองไทยไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ หลายช่องก็อาจสิโดนไปนะครับ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสกับคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ถือว่าผมนี่ต้องขอบคุณเมืองไทยและประเทศไทยมากๆนะครับ ที่ให้ผมมีถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงสิบ่รวยนะครับ แต่กะพอมีอยู่มีกินนะครับ ถ้าผมบ่ไปทำงานเมืองไทยก็คือสิบ่ได้สร้างบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งกะสิมาตอบนะครับ ด้วยความว่าปกติผมก็บ่เคยตอบคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ก็คือช่วงที่ผมกลับบ้านมานะครับ ก็มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ผมบอกว่านะครับ มีคนลาวบ่รู้ว่าอิจฉาหรือว่าซ้ำเติมจั่งใดนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่านะครับ ตกงานแล้วกลับบ้านตินะครับ ว่าแล้วทำงานที่ไทยไม่มีอันจะกินนะครับ กะสิมาตอบด้วยความที่ว่าบ่เคยตอบคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ผมกะต้อง ก่อนจะตอบก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆคนไทย แล้วกะขอบคุณประเทศไทยนะครับ ที่มีงานให้ทำ แล้วกะให้ผมมีอยู่มีกินถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงบ่ถึงขั้นว่ารวยหรูหรานะครับ แต่กะพออยู่ได้นะครับ แต่กะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ผมได้จากประเทศไทยนะครับ เฮาไปรับชมนำกันนะครับ ไม่ใช่ว่าตกงานแล้วกลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ผมก็มาธุระนะครับ คือจะช่วงนี้นะครับ ลูกปิดเทอมนะครับ กะลูกกะประมาณ 9 ขวบแล้วแหละ เพิ่นปิดเทอมนะครับ กะปกติยังบ่ทันเคยบอกไผว่านะครับ บ่าวกิแหล่งมีลูกแล้วแบบนี้นะครับ ลูกผม 9 ขวบนะครับ ปิดเทอม แล้วก็พอดีจะเอาเพิ่นไปกรุงเทพฯนำท้าวแบงค์ <laughs> สบายดีกล้อง สบายดีดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ นบมือไหว้ สวัสดีครับ นี่คือลูกชายผมนะครับ อยู่ที่บ้าน อยู่นำพ่อตากับแม่ยายนะครับ บ้านหลังนี้ก็คือนะครับ บ้านพ่อตากับแม่ยายผมนะครับ กะลูกก็ให้พ่อตากับแม่ยายเลี้ยงนะครับ อยู่บ้านนะครับ หลังนี้ บ้านผมกับบ้านแบบว่าชนบทแน่นะครับ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมไปทำงานประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าตกงานแล้วกลับบ้านเหมือนที่เพิ่นคอมเมนต์นะครับ ไปทำงานที่ไทยแล้วไม่มีอันจะกิน เพิ่นว่านะครับ เบลล่า เอากล้องบ่ โอ้ย เด็กน้อยทางฝั่งลาวนะครับ หยอกเล่นกันน่ารักน่ารัก อันนั้นลูกสาวผมนะครับ ผมได้ลูกสองแล้วเนี่ย เบลล่า น้องเบลล่า โอ้ย อย่าไปอมแนวนั้นลูก อย่าอมนั่น เออ เล่นซื่อๆ <laughs> เออ ก็แบบผมบ่ได้อยู่นำนานแล้วนะครับ เพิ่นก็จะห่างๆ กันแบบ กะเพิ่นก็ยังบ่อยากกล้าคุยกับพ่อนะครับ แต่ว่าลูกชายไปไสก็ไปนำ วิ่งนำ ปล่อยให้เพิ่นเล่นนี่ก่อนนะครับ เบลล่า อันนี้ก็เฮือนพ่อตาแม่ยายอีกหลังนะครับ ญาติๆ เพิ่น อันนี้คือบ้านผมนะครับ ที่ว่าสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ จากการไปหาเงินเมืองไทยนะครับ ผมต้องบอกขอบคุณจริงๆ นะครับ พี่ๆ FC ประเทศไทยนะครับ ยังบ่ทันเข้าอยู่นะครับพี่ๆ แต่ว่าเข้าไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เข้าไฟแล้วก็น้ำก็มีนะครับ ใช้นำกันกับบ้านพ่อตานะครับ น้ำประปาตรงนี้ ก็มีห้องน้ำข้างหลังนะครับ นี่ครับ ผมก็สร้างมาหลายหลายปีแล้วนะครับ นี่ บ้านก็บ่ใหญ่บ่กว้างนะครับ เอาส่ำที่เฮามีแฮงสู้ หรือว่าเฮามีแฮงทำงานได้นะครับ นี่ครับพี่ๆ FC อยู่ฝั่งนี้ติดบัวข้างแล้วนะครับ บ่ทันทาสี โอ้ ทุกๆ ปีก็ต้องกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ข้างๆ บ้านนะครับ ก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าดินผมมาถึงนี่นะครับ นี่ครับ โอ้ มาถึงนี่มีต้นมะม่วงหนึ่งต้นนะครับ แต่หมากมันบ่มีนะครับ โอ้ ปีนี้บ่เป็นหมากนะครับ แล้วก็มีต้นหมากมี่ ว่าต้นขนุน ต้นดอกไม้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คูนขึ้นนะครับพี่ๆ โอ้ย เด็กน้อยก็วิ่งนำแซวๆ นะครับ <laughs> มันดีใจนะครับ เบลล่าก็ดีใจพ่อมานะครับ หลายคนก็อยาก ผมก็จะพาพี่ๆ FC นะครับ เข้าไปเบิ่งข้างใน หลายคนก็อยากเห็นนะครับ ว่าเป็นแนวใด กว้างขวาง ข้างในสวยงามบ่นะครับ หน้าบ้านก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่ๆ เอ้ยนะครับ ดินตอนนี้นะครับ ก็ซื้อเพิ่นนะครับ ตอนนั้นนะครับ ราคาประมาณ 60,000 ก็คุ้มค่าอยู่แล้วล่ะ ประมาณ 8 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกได้สองหลัง อันนี้ก็เป็นเฮือนน้องสาว น้องสาวแฟนผมนะครับ เป็นเฮือนน้องสาวนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านผมนะครับ จักหน่อยพอสิหาว่าผมเอาบ้านไผมารีวิวอีกนะครับ พาไปเข้าไปข้างในฮะ ไปยืมกุญแจผู้ใดเนาะมา เขาว่าอีกแล้วเนาะ เข้าได้อยู่บ่แบงค์ เปิดให้พ่อแหน่ ตัวใด ดูรอบๆ นะครับ ต้องขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณคนไทยที่มีงานให้ทำ ขอบคุณประเทศไทยนะครับ ที่ให้ผมได้ไปทำงานหรือว่ามีอาชีพทำนะครับ ผมทำงานล้างรถเด้อนะครับ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ว่างๆ จากล้างรถตอนเย็นก็ไปหาถ่ายคลิปนะครับ เริ่มทำคลิปก็ได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ก็ได้ผสมกันไปนะ เก็บห้าเก็บสิบครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ ข้างในยังบ่ทันแล้ว เอาไว้นี่ก่อนแบงค์ โอ้ มืด <laughs> เด็กๆ ก็อยากเข้ามาเบิ่งนะ บ่ได้เข้ามาเบิ่งคือ โอ้ ไฟก็บ่ทันติดนะครับ ไฟบ่ทันติด ข้างในยังบ่มีหยังนะครับ มีแต่ข้างนอก กะโลมีนิดหน่อยนะครับ กระเบื้องปูพื้น บ้านผมเรียกกะโล เข้ามานะครับ มันจะเสียงก้องๆ นะครับ แต่ว่านะครับ ไม้นะครับ บานประตูนะครับ เป็นผมเลือกเองนะครับ อันนี้ผมชอบแบบไม้แผ่นเดียวแต่ละบานแต่ละบานนะครับ มันจะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ชอบไม้ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ไม้ใหญ่เห็นบ่นะครับ ขนาดบานตัวนี้ผมยังสั่งแบบไม้แผ่นเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีขอบมัน หนาตึ๊ดเลยนี่ นี่คือประตูที่จะเข้าเฮือนครัวนะครับ ไม้แผ่นเดียวแล้วก็มีขอบแค่นั้นแหละครับ น่าจะเป็นไม้แดงนะครับ สีผมทาเองนะครับ สีนี่บ่สวยอะ เพราะว่าทาเองมันบ่อยากงาม บ่อยากเรียบปานใดนะครับ สีบ้านผมทาเองนะครับ พุดออกมาทางนี้ก็จะเป็น ไว้นี่เป็นว่าห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของก็มีบัวที่เตรียมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเฮือนครัวหรือว่าบ่อนที่จะ เฮือนครัวแหละนะครับ อันนี้นะครับก็ติดกับหลังบ้านอีกหลังนะครับ ก็เป็นบ้านญาติๆ ออกจากเฮือนครัวนะครับ ก็จะเข้ามาห้องน้ำได้นะครับ ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ ห้องน้ำก็แล้วละ เข้าใช้ได้ น้ำก็ต่อเข้าได้แล้ว อันนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องเดียวนะครับ อันนี้ห้องน้ำห้องเดียวนะครับพี่ๆ งบประมาณการก่อสร้างนะครับ กะเบิดหลายแสนอยู่นะครับพี่ๆ ถ้าเป็นเงินบาทนะครับ เฉพาะซื้อเครื่องแล้วก็งบประมาณที่ว่า สร้างนะครับพี่ๆ เพราะว่าสินค้ากระเบื้องนะครับ ผมก็เลือกเป็นของ SCG นะครับ กาช่าง กระเบื้องไตลอนแม่นบ่นะครับพี่ๆ เห็นบ่ ประตูบานข้างนอกนะครับ ผมจะเลือกเป็นไม้แผ่นเดียวแต่ละบานแต่ละบานนะครับ อันนี้คือแนวคิดผมชอบแบบนี้นะครับ ไม้แผ่นใหญ่ๆ นะครับ แผ่นเดียวปิดเลย หลังคาซ้อนกัน บันไดนะครับ รู้สึกว่าจะต่ำๆ นะครับ ตอนนั้นบ่มีเงิน คูนขึ้นเยอะนะครับ กว้างประมาณ 12 คูณ 9 ตัวเฮือนนะครับ ไม่รวมเฮือนครัวตรงนั้น กะไม้นะครับ ทางเทิงเป็นไม้เด้อนะครับ ลืมให้เบิ่งนะครับ เป็นปูนเฉพาะคือนะครับ ทางเทิงเป็นไม้หมดนะครับ ที่ว่าปูกระเบื้อง มุงกระเบื้องนะครับ โครงหลังคาเป็นไม้นะครับ ลืมเบิ่ง เห็นบ่ มันจะเป็นดินแค่ช่วงที่เป็นคานนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเป็นไม้ ไม้ยางนานะครับ แถวบ้านยังตัดได้แบบสบาย นี่ครับ สำหรับคนที่พูดว่านะครับ ตกงานกลับบ้านซั่นซี้นะครับ ทำงานเมืองไทยไม่มีเกียรติ ไม่มีกิน ไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ ก็หลายเห็น บ่ได้เจอแต่ผมนะครับ ยูทูบเบอร์หลายคนเจอนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ได้เท่านี้ผมก็ภูมิใจนะครับ อันนี้คือจะคั่นห้องนะครับ แต่จริงๆ แล้วนะครับ ที่ว่าทำนี่ก็คือช่วงก่อนๆ นะครับ ผมกลับมาบ้าน ผมก็ทำกับพ่อตาช่วยกันทำนะครับ อุปกรณ์เครื่องก็อยู่นี่นะครับ มีครบ ที่ว่าสร้างบ้านได้นะครับ ถ้าผมบ่อยู่ก็ให้พ่อตาทำให้แบบนี้นะครับ ก็จ้างช่างเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีบานหนึ่ง ยังบ่ใส่นะครับ ที่ไว้ใส่เฮือนครัว นี่ครับ นี่บานประตูเลือกเป็นไว้ตัวที่บ่ทาสีนะครับ ผมชอบนะครับ ที่มันใหญ่ๆ แบบนี้ หนัก หนักมากนะครับ แต่มันเป็นแผ่นเดียว ปิดประตู หลายปีแล้วนะครับ นี่ปลั๊กไฟก็ไว้อยู่สูงอยู่นะครับ เบิ่งครับ โอ้ เดี๋ยวก็จะเก็บเงินทำต่อนะครับ อันนี้ผมก็รีวิวหรือว่าอัปเดตให้ชมคร่าวๆ นะครับ สำหรับคนที่บอกว่านะครับ ทำงานเมืองไทยไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ หลายช่องก็อาจสิโดนไปนะครับ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสกับคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ถือว่าผมนี่ต้องขอบคุณเมืองไทยและประเทศไทยมากๆ นะครับ ที่ให้ผม มีถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงสิบ่รวยนะครับ แต่กะพอมีอยู่มีกินนะครับ ถ้าผมบ่ไปทำงานเมืองไทยก็คือสิบ่ได้สร้างบ้านนะครับ หลังได้ขนาดนี้นะครับ นะครับ หลังข้างบ้านกะฉาบเรียบร้อยนะครับ บ่ทันทาสีนะครับ ตรงนี้ โอ้ย ฝนตกใส่ มันกะสีจืดๆ นะครับ ฝั่งนี้ก็ติดกับบ้านญาติ แต่ว่านะครับ มันก็ไกลอยู่นะครับ ตัวเฮือนไกลอยู่ ไกลอยู่ ไกลอยู่ ยาวอยู่นะครับ ถ้ารวมทั้งเฮือนครัวแล้วก็เฮือนอีหยัง ห้องเก็บของนะครับ ตรงนี้ เอ้า ตก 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 อย่าขึ้นนะนี่ ตก ตก ระวังตก นี่ครับ หลังคาเป็นไม้เด้อนะครับ โครงเป็นไม้ ปูนกับไม้ ไม่ได้ใช้เหล็กนะครับ เหล็กน้อยมาก พัดลมก็เป็นไม้แป้น อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ บ้านข้างๆ เพิ่นบ่อยู่ น่าจะไปกรุงเทพฯ เหมือนกันนะครับ หลังนี้ แล้วก็มีหลังต่างๆ ในหมู่บ้านนะครับ ข้างในก็เป็นถนนใหญ่นะครับ บ่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ แต่ก็หน้าบ้านผมก็มีถนนผ่านแบบนี้ ทางซอยในบ้านนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็จะเห็นแบบนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้รีวิวหรือว่าอัปเดตให้พี่ๆ ได้รับชมนำกันแล้วนะครับ ถึงว่าทำงานเมืองไทยไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ ผมก็ขอทำงานที่เมืองไทยดีกว่านะครับพี่ๆ แล้วแต่คนเขาจะคิด แล้วแต่เขาจะมองเรายังไงนะครับ เฮามีส่ำนี้เฮาก็ภูมิใจแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอหรือว่าชื่นชอบในผมทำคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆ บ๊ายบาย